จังหวัดพังงาพร้อมจัดแผนป้องกันระงับอัคคีภัยในอาคารสูงของโรงพยาบาลพังงาเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 12 มิถุนายน 2557 ที่อาคารผู้ป่วย 120 เตียง โรงพยาบาลพังงา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา ร่วมกับโรงพยาบาลพังงาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจัดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยในระดับจังหวัดประจำปี 2557 โดยมีนายชัยวัฒน์เทพีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและนายแพทย์สุพจน์ภูเก้าล้วนผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงาร่วมบัญชาการเหตุการณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงนายสมเกียรติอินทร์คำหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงากล่าวว่าในปี 2557 นี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้กำหนดให้เป็นปีแห่งการรณรงค์ด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหาอัคคีภัยภายใต้หัวข้ออัคคีภัยป้องกันได้ต้องใส่ใจไม่ประมาทจังหวัดพังงาและโรงพยาบาลพังงาได้พิจารณาเห็นแล้วว่าปัจจุบันโรงพยาบาลพังงามีอาคารรักษาพยาบาลและอาคารผู้ป่วยเป็นชนิดอาคารสูงหลายชั้นหากเกิดเหตุการณ์อัคคีภัยขึ้นจะมีความยุ่งยากในการช่วยเหลือผู้ป่วยและบุคลากรที่เกี่ยวข้องจำเป็นที่จะต้องซักซ้อมการดับเพลิงและการอพยพภายในอาคารสูงของโรงพยาบาลพังงาขึ้นเพื่อเป็นการป้องกันและลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นการเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าให้กับเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภาครัฐและเอกชนจะได้มีความรู้ทักษะประสบการณ์ในการให้ความช่วยเหลือที่ผู้ได้รับผลกระทบจากอัคคีภัยและยังเป็นการทดสอบเครื่องมืออุปกรณ์ว่าจะมีความพร้อมใช้ได้จริงหรือไม่โดยดำเนินการในรูปแบบของการซ้อมบนโต๊ะการฝึกซ้อมเฉพาะเจ้าหน้าที่และการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบโดยเน้นระบบการแจ้งเตือนการบัญชาการเหตุการณ์การอพยพการจัดการในวิกฤตและเครือข่ายการสนับสนุนปฏิบัติงานนายชัยวัฒน์เทพีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่าการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้จะเป็นแนวทางให้เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถปฏิบัติการและลดความเสี่ยงอันเกิดมาจากอัคคีภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งด้านทักษะแนวทางการประสานงานเมื่อต้องปฏิบัติงานร่วมกันรวมทั้งเกิดการเรียนรู้ปัญหาอุปสรรคข้อจำกัดเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพที่สมบูรณ์ในการจัดการอัคคีภัยต่อไป
จังหวัดพังงา โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาให้พัฒนาอยู่นั้นขอให้ทางอาจารย์จังหวัดได้ประชาสัมพันธ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้ญาติพี่น้องประชาชนทั่วไปได้เข้าใจต่อไป